เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft เราจะมารีวิว Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด กัน ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่ง ไปดูกัน เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในช่อง SERWenT Channel นะครับ วันนี้เราก็กำลังจะมาเล่นเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด กัน จะเป็นยังไงไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไปกัน ก่อนอื่นเราก็จะเริ่ม เอ่อ เอาชีวิตรอดธรรมดาธรรมดาไปก่อน เออ ก็ ก็อันนี้คือแบบเราปรับภาพสูงสุดเลยนะ คือแบบ ก็คอมมันดีอะนะ หมูหมู <laughs> ควานควานควาน น้องเคยเห็นควานหรือเปล่า ควานมันจะเป็นยังไงกันนะ ไม่รู้เหมือนกัน จบไหม อะไรวะเนี่ย มัวแล้ว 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 สับสน <laughs> คือเราไม่ได้เล่นมาครับนานไง ก็เลยแบบสับ สับสนนิดนึง ปุ่ม เราว่าหลายคนคงสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ Game Capture Game Capture มันใช้ไม่ได้อะ เลยต้องใช้ Display Capture ไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นไร แต่ก็ไม่เป็นไร ดูเหมือนว่าเราจะเกิดที่ไบโอมจังเกิลป่ะเนี่ย เฮ้ย จริงด้วย เก็บไอ้นี่มาก่อน อุ้ย ดูต้นไผ่ดิ เอาจริงๆนะ คือตั้งแต่เล่น Minecraft มาไม่เคยเห็นต้นไผ่แบบเยอะขนาดเนี้ย ไอหมู ไอหมูมา มานี่ ลืมปิด auto jump ปิดตรงไหนวะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป นี่ไง มีเพลงด้วยนะเนี่ย เออใช่ เออต้นไผ่นี้มันสามารถแบบสร้างเป็นสติ๊กได้นะทุกคนสำหรับคนที่ไม่รู้ คือมันก็ดีแหละ แล้วมันก็ ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่คนอ่ะ มันก็ได้หมดแหละ แต่มันอยู่ที่ว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันไงเออ เออ จากที่เราสังเกตนะคือ หนึ่งจุดสิบแปดอะ คือมันแบบ มันจะมีอะไรแบบ ลกลกเต็มไปหมดเลยคือ เขาเก็บ เขาดูเหมือนว่าเขาเก็บรายละเอียดแบบไบโอมต่างๆยิ่งขึ้นอะ แตงโมตัดไม้ทำเรือเอาแล้วไหนเรือล่ะ เอาไหมไม่เห็นเรือ หรือว่าไม้ไม่พอ เราว่าน่าจะไม้ไม่พอ เอาเดี๋ยว เรือมันไม่ต้องใช้นี่นะ ไอ้ที่ขุดอะ ที่ขุดดินอะ โอ้ นี่เห็นไหม สังเกตได้เลย ไม่ได้เล่นนานแล้วเมื่อไหร่เราจะออกจากไบโอมเนี่ยเนี่ยโอเค เราจะสำรวจแมปละ เกมโหมด ไปดูกันเลยเดี๋ยวขอเอากล้องส่องความไกลมาก่อน ส่องทางไกลดิ โอเคมา อยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว นี่ <laughs> โกงมาก ใช้กล้องส่องทางไกลแล้วก็ เอ่อ กด สี่ ในการซูมอีก เนี่ยดูดิทุกคน ดูดิ ภูเขาเลยเนี่ย คือแบบ เกือบถึงเมฆอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับช้าง โอ้โหหกสิบสี่อ่ะ ปรับให้หมดเลย ดูสิว่าเครื่องเราจะรับได้หรือไม่ ทดสอบความแกร่งของคอม เฮ้ย ลื่นเฉย เป็นไง บอกแล้ว คอมพี่มันแรงไอ้น้อง แต่ทางที่ดี เออ ปรับเหมือนเดิมเถอะ คอมร้อนมาก โอเค ปรับเหมือนเดิม ประมาณนี้ พอได้อยู่ เออ ถ้าวันไหนว่างๆก็คือแบบ เราจะมาอัดคลิปเอาชีวิตรอดก็ได้ หนึ่งจุดสิบแปด ให้ทุกคนดู เฮ้ย ถ้ำ ได้ข่าวว่าถ้ำอ่ะ มันอัปเดตเยอะมาก ไหนลองไปดูซิ ว่าถ้ำมันจะเหมือนเดิมไหม มันดูลึกมากอ่ะ มันดูแบบสมจริงอ่ะ ถ้ำอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นลาวีนแบบเล็กอ่ะ อันเล็ก ไม่ ไม่ได้เล็กนะเนี่ย อันเนี้ย โอ้ อย่างใหญ่เลยถ้ำ แล้วดูดิ มีน้ำ มีลาวา โอ้พระเจ้าจอร์จ เอาละทุกคนพอแค่นี้แหละ เราก็จะมาแบบ แล้วก็มาแค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เออ เหตุผลอีกอย่างก็คือไม่มีคลิปลงนั่นแหละ จบไหม ก็คือไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ